นี่คือยนตกรรมที่พร้อมจะพาคุณประจญภัยเปิดโลกกว้างในที่ที่ไม่เคยไป ทั้งรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งสะดุดตาในทุกเส้นทาง และความสะดวกสบายที่จะได้รับตลอดการเดินทาง โดดเด่นด้วยกระจังหน้าสีดำเงาขนาดใหญ่ Black High Gloss และระบบอัจฉริยะควบคุมการเปิดเพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์ และปิดเพื่อสร้างระบบแอโรไดนามิกที่ดีให้กับตัวรถ เสริมความทันสมัยด้วยไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ที่ปรับเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย คู่กับระบบไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assistant ที่ลงตัวไปกับชุดแต่ง M Sport รอบคัน ด้านข้างรถโดดเด่นด้วยเส้น Shoulder Line ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาเพิ่มความเข้มในทุกมุมมองของตัวรถ ล้อ Alloy M ขนาด สิบเก้า นิ้ว Double Spoke ด้านหลังใช้การออกแบบด้วยเส้นแนวนอน ทำให้ X สาม รุ่นนี้ดูกว้างขวางมากขึ้น เพิ่มความสวยงามจากรุ่นก่อนด้วยไฟท้าย แอล อี ดี สาม มิติ สะกดทุกสายตาบนท้องถนน และยังเป็น design language ใหม่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในยุคปัจจุบัน และเมื่อเตะเปิดฝากระโปรงท้ายจะพบกับที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่มากถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่ภายในยังคงความล้ำสมัย ยกระดับการขับขี่ด้วยฟังก์ชันที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่หน้าจอขนาดใหญ่กว่าเดิมพร้อมกราฟิกสวยงามลงตัวแนวสปอร์ต กับจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อม บี เอ็ม ดับเบิลยู Live Cockpit Professional และยังสามารถสั่งการด้วยการเคลื่อนไหวมือไปบนอากาศ หรือ Gesture Control ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อระบบ Entertainment ผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport คือความปลอดภัย Driving Assistant และระบบ Parking Assistant ช่วยถอยจอดอัตโนมัติ การตกแต่งภายในของ X สาม รุ่นนี้ได้ใช้เบาะหนังแท้ Vernasca ทั้งคัน และ Panorama Glass Roof ขนาดใหญ่ ที่เริ่มตั้งแต่ห้องโดยสารด้านหน้า ยาวไปจนถึงด้านหลัง ช่วยสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้ปลอดโปร่งโล่งสบายตา xDrive Intelligent All-Wheel Drive System ที่สามารถส่งกำลังขับเคลื่อนไปอย่างล้อที่ต้องการได้เพียงเสี้ยววินาที เพิ่มสมรรถนะและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport ได้เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ BMW Twin Power Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรในแรงบิด ทำศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน แปด วินาทีเท่านั้น คันนี้ได้เกียร์ แปด สปีด Steptronic อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport L C I คันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อม บี เอส ไอ Standard Package และ สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับ บี เอส ไอ Ultimate Package
สำหรับท่านใดนะครับที่ดูคลิปแล้วยังไม่จุใจ หรือต้องการเข้ามาดูรถ BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport L C I ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ พร้อมทดลองขับ เชิญคุณเข้ามารับชมด้วยสายตาตัวเองได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับ